ครับผมก็ธนาคารเกสรมาลานะครับ จากห้องม หกทับหนึ่งครับเป็นห้อง สายวิทย์คณิตครับ ก็ผมก็เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ประมาณ หกปีแล้วครับก็ตั้งแต่มหนึ่งครับก็เข้ามาก็เจอ เพื่อนแล้วก็แบบคุณครูหลายๆท่านครับก็เจอแล้วก็รู้สึกว่า Assumption ก็เป็นสังคมที่ ใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่มีขนาดใหญ่มากครับถ้าถ้าเทียบจากที่ผมเคยเจอมา แล้วก็ผมก็ผ่านมาเจออะไรหลายๆอย่างมาจน เอ่อสามปีที่ผ่านมาครับผมก็เข้ามาอยู่ในห้องหนึ่งครับก็เป็นห้องสาย วิทย์คณิตครับ ก็เจอเพื่อนหลายๆคนครับ พอเวลาผ่านไปเราก็ผูกพันกับเขาโดยไม่รู้ตัวครับก็ เอ่อเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันเอ่อกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ โดดเรียนก็มีครับโดดเรียนก็โดดกันยกห้องก็มีครับ ก็พอเวลาผ่านไปเราก็มาสังเกตอีกทีว่าคนเราก็โตขึ้นแล้ว ทุกคนก็จะเป็นหมอเป็นวิศวะ เป็นทนายก็มีครับเป็นท่านทูตก็มีครับก็ พอมามองกันอีกทีก็ทุกคนก็เติบโตไปด้วยกัน ก็พอเราอยู่ด้วยกันเยอะก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันก็ขอบคุณโรงเรียน Assumption Sriracha นะครับก็ทำให้ผมได้เจอกับสังคมใหม่ๆที่หาจากไหนไม่ได้ครับอาจจะมีดีบ้างแย่บ้างแต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก็ทำให้ผมเติบโตมาถึงวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ ลือเฟื่อง ห้องม หกทับสองอยู่สาย วิทย์คณิตครับ เป็นตัวแทนของห้องม หกทับสองครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดความในใจ กับเพื่อนๆในห้องม หกทับสองครับ ห้องม หกทับสองครับ เพื่อนๆของผมครับ เป็นเพื่อนที่แบบดีมากเลย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบคอยให้กำลังใจเสมอครับ ในวันที่ผมรู้สึกแบบเครียดๆแบบกลัวว่าจะติดมหาลัยไม่ได้ เพื่อนๆของผมทุกคนเขาคอยเป็นกำลังใจให้ครับ อยากจะขอบคุณโรงเรียนมากเลยครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงตอนนี้ครับ ผมได้อะไรหลายอย่างเลย ผมยังจำตอนแบบเด็กๆได้ที่ตัวเองแบบไม่ค่อยกล้าแสดงอะไรเลย เคยทำกิจกรรมหลายๆอย่าง แต่ก็เป็นแค่ตัวสำรอง ตัวแบบไม่เด่นมาก เป็นเพียงแค่นักเรียนธรรมดาคนนึงแหละ ที่แบบตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่ ผมอยากจะขอบคุณโรงเรียนจริงๆครับ ที่ให้โอกาสสำหรับเด็กอย่างผมได้มาเรียนที่นี่ครับ ก็รู้สึกรัก ACS เจ็ดห้าห้าแปด ทุกคนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพลพัฒน์แสงเทียนมงคลครับ ห้องม หกทับสามศิลป์วิทย์คณิตครับ ตลอดเวลาที่ได้เรียนที่ Assumption Sriracha มาเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับ ก็รู้สึกผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก โรงเรียนนี้ ได้สอนให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ได้มาพบปะกับเพื่อน ๆ มากมายสำหรับความรู้สึกที่ได้เรียน อยู่ในห้องม หกทับสามครับ ตลอดเวลา สาม ปีที่ได้เรียนอยู่ด้วยกันกับเพื่อน ๆ ในห้องเนี่ย มีความสุขมาก ก็เพื่อน ๆ ทุกคนน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอด ช่วยเหลือเรื่องงาน เรื่องอะไรต่างๆในห้องนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ โชคดีกับเส้นทางของตัวเองนะครับ แล้วก็ผมขออย่างหนึ่งคือ อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ขอให้รักกันเหมือนเดิมนะครับ เจอกันที่ไหนก็ทักกันได้ตลอด
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรวิเศษสิรินะครับ มาจากห้องหกทับสี่นะครับ สายการเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ สำหรับห้องหกทับสี่นะครับ รู้สึกดีครับ ทุกคนมีความมีน้ำใจ มีการแบ่งปันซึ่งกันและกันอยู่ตลอดครับ ก็ รู้สึกว่า อยากให้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ เราก็เสียจากการเรียนออนไลน์ไปตั้งเยอะนะครับ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันได้มากกว่านี้ก็มีโอกาสก็อยากให้ได้มารวมตัวกันใหม่อีกครั้งครับ อยากให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็นึกถึงตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ ผมอยากให้เราได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมก็ขอบคุณโรงเรียนนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ สร้างประสบการณ์สร้างเรื่องราวดีๆให้กับมากมายตอนผมอยู่โรงเรียนนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายสกุลว่องไวนะครับผม ก็อยู่ห้องม หกทับห้านะครับ สายศิลป์คำนวณครับ ก็รู้สึกนะครับมีความสุขนะครับผม เพราะว่า เออมีเป็นเพื่อนห้องเดียวกันตั้งแต่ม สี่จนถึงม หกครับผมมีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นนะครับ มีความสุขครับผมมีเสียงหัวเราะ เวลาจริงจังก็จริงจังครับในเรื่องการเรียนหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆครับผมมีความประทับใจก็คือ มีความช่วยเหลือกันตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบการเรียนบ้างหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ก็จะพยายามช่วยเหลือกัน ก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนนะครับ ที่มอบโอกาสนะครับผม มอบความรู้ความศึกษานะครับ ให้กับผมแล้วก็กับเพื่อนๆนะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายศิวกรกริยพงศ์เป็นตัวแทนจากห้องม หกทับหกครับผมก็ห้องม หกทับหกเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เรียกได้ว่ามีคนหลากหลายมากเพราะว่าเป็นห้องที่รวมศิลป์ไว้สามศิลป์เลยนะครับก็คือศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์จีนแล้วก็ศิลป์กีฬาครับผมซึ่งน่าจะทำให้มีคนที่มีความชอบความสนใจและนิสัยที่หลากหลายเนี่ยรวมตัวกันแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้ห้องเราเนี่ย จะไม่มีความสามัคคีกัน ก็คือเนี่ยห้องเราเนี่ยก็จะเรียกได้ว่ามีให้ความร่วมมือกันดีมากเวลาแบบมีงานกิจกรรมหรือว่ามีงานต้องส่งงานกลุ่มอะไรอย่างนี้ครับผมอยู่มปลายมานี้ครับผมก็เรียกได้ว่าผมสนุกมากก็ ตั้งแต่ที่อยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงม หก ตอนนี้นะครับ ในโรงเรียนอัสสัมเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ผมเข้าสังคมมีสังคมเพื่อนที่เรียกได้ว่ากว้างขวางมากนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆในห้องม หกทับหกและเพื่อนๆรุ่นเจ็ดห้าทุกคนที่ทำให้ผมมีประสบการณ์ดีๆความทรงจำดีๆในโรงเรียนนี้ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมนายเผด็จกำนีมาจากห้องหกทับหก และเป็นตัวแทนของ อ่าศิลป์กีฬาครับ ก็เพื่อนๆห้องหกครับเป็นเป็นห้องที่น่ารักครับ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนครับที่คอยสอนพวกผมไม่ว่าพวกผมจะตั้งใจเรียนบ้างหรือไม่ตั้งใจเรียนบ้าง แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนครับที่ให้โอกาสช้างเผือกที่ได้มีโรงเรียนดีๆครับ แล้วก็ได้มีโอกาสดีๆสำหรับฟุตบอลที่ได้เล่นครับ พวกผมช้างเผือกอยู่โรงเรียนมาหกปีแล้ว ได้อะไรจากโรงเรียนก็ตั้งเยอะตั้งแยะครับ ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่รู้จะได้เจอประสบการณ์ดีๆ เจอเพื่อนๆ เจอคุณครูทุกคนที่น่ารัก
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชิโนะฮายุกิค่ะขอแสดงความยินดีที่สำเร็จการศึกษา ดีใจที่ ทุกคน คุยกัน
โอเค สวัสดีครับ ชาวเจ็ดห้าแปดนะครับ ผมคุณอาสินแสงโชตินะครับ ชื่อเล่นชื่อจูนครับ เรียนอยู่ห้องหัวเกตสายการเรียนศิลป์อังกฤษครับ มีทุกอย่างครับ ครบรสครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนก็ก็มีครับ ก็มีผมคนเดียวนะครับ เรียนในห้อง ที่เหลือก็เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ก็สนุกดีชีวิตวัยรุ่น แต่ว่าถ้าไม่มีโควิดมาก็น่าจะดีกว่านี้ครับ จากขึ้นมาจากมัธยมต้นครับ ก็ เออมีเพื่อนจากห้องอื่นมาจากห้องสามห้องสองมาครับ รวมกันอยู่ที่ห้องเจ็ดเพราะว่าตอนนั้นเป็นการแบ่งสายการเรียนก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆได้มาเจอกลุ่มคนใหม่ๆก็ ขอบคุณหลายๆอย่างครับ อยู่มาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งครับ ไปไหนไม่ได้อีกทีหนึ่ง ก็ ขอบคุณว่า แต่อยู่มาเนี่ยก็ ผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกัน ก็ก็อยากจะบอกไว้ว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาลูกมาเข้าโรงเรียนนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายโอวิธิดำริชอบ ชั้นม หกทับแปด สายการเรียนศิลป์อังกฤษครับ ห้องหกทับแปดนะครับ ก็ มีเพื่อนอยู่มากมายครับ ผมก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าได้เจอคนที่หลากหลาย ได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้เข้าปรับตัวเข้าหากัน Assumption Sriracha นะครับ ได้สอนผมหลายๆอย่างครับ ผม ได้เข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยครับ ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปนะครับ นั่นก็คือความรักและความผูกพัน ที่แต่ละรุ่นมีให้กันครับ ความรู้สึกที่ผมได้ไปอยู่ในห้องแปดนะครับ ตอนแรกผมเข้ามาเนี่ย ผมก็ มากับเพื่อนแค่กลุ่มเดียว แต่ว่าพอได้ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็มีเพื่อนเยอะขึ้นครับ ผมอยากจะขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับ ที่ได้สอน ผมมาได้อบรมในสิ่งที่ผมไม่รู้ ถึงแม้ว่าบางคำผมจะทำผิดไปบ้างผมก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณครูทุกคนและเพื่อนๆ ที่มาร่วมสร้างความทรงจำที่ดีด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูและเพื่อนๆทุกคนเราประภัสสรแสนซื่อ หรือน้ำหนึ่ง สี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่ง จากห้องมหกทับเก้าวันนี้เราจะมาพูดความในใจนะคะ จากที่เคยอยู่ในห้องมหกทับเก้าเราเข้ามาที่นี่ตอนเรามสี่ เข้ามาก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะเราก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เราเข้าเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันอะไรวะ เพราะว่าทุกคนอะเคมีมันคนละอย่างกันเลยอะแบบ มันมีหลายอารมณ์มากอะตอนที่เราเรียนไปอะมีทั้งโกรธ มีทั้งเศร้า ความสุข ความอบอุ่น เคยวางมวยกันหลายครั้งมาก เพราะว่ามันไม่เข้ากันนี่แหละ คุณครูเป็นทุกอย่างจริงๆ ครูเป็นอะไรที่จูนเราหลายๆคนเข้ากัน เพราะว่าเราตีกันบ่อยมาก ก็จะเป็นมิตรพลอย มิตรพลอยนะคะ มิสลาพรที่เขาเป็นคนจูนพวกเราเข้ากัน ปรับเปลี่ยนแบบ ให้มานั่งคุยกันว่าเออเป็นอะไรทำไมทะเลาะกันอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็ฝากถึงคุณครูนะคะ ขอบคุณคุณครูทุกคนมากๆที่ช่วยติเตือนสอนอะไรต่างๆ หนูเข้าใจว่าการที่จะสอนเด็กคนคนหนึ่งหรือเด็กหลายๆคนให้ได้ดีมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็หนูขอบคุณจากใจที่มิสมาสเตอร์อุทิศตัวตน ให้กับพวกหนูสอนพวกหนูด้วยความเต็มใจจริงใจ ไม่ว่าพวกหนูจะทำตัวพฤติกรรมแบบไหน มิสมาสเตอร์ก็ให้คำปรึกษาแนะแนวที่ดีมากๆนะคะ ขอให้ พระเจ้าอวยพรให้มิสมาสเตอร์สุขภาพแข็งแรงและอยู่สอนเด็กๆรุ่นต่อไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับผมนายพรตะวันโสพล เป็นตัวแทนพูดมาจากห้องม หก เอ็ม พี ครับ ครับก็ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็เพื่อนๆหลายคนก็ เรียกว่าช่วยเหลือกันทุกอย่างมีปัญหาอะไรกันก็ คอยช่วยกันแก้ไขบางครั้งก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ว่าการทะเลาะนั้นมันก็ทำให้เราปรับความเข้าใจแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น ผมก็อยู่ เอ็ม พี มามาหลายปีแล้วเพื่อนก็รู้จักกันมานาน วันนี้ก็วันที่จบเนี่ยก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ใจหายด้วยที่เพื่อนๆจะต้องแยกย้ายกันออกไปตามความฝันของตัวเองผมก็คิดว่าเผลอๆแป๊บเดียวมันก็เหมือนว่าเพื่อนที่เราคุยเล่นหยอกล้อกันเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกันมาเมื่อวานนี้เอง สุดท้ายก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตัน ไม่รู้จะบรรยายบทคำพูดยังไงที่ ในที่สุดวันนี้มันก็มันก็มาถึงดีใจที่ทุกคนได้มาเป็นเพื่อนกันแล้วหวังว่าในอนาคตเราจะได้พบกันอีกขอบคุณครับ
ทำไมรุ่นพี่เขาจึงร้องไห้ ในวันที่มีการปัจฉิมนิเทศ วันนี้ครูคิดว่า นักเรียนทุกคนคงจะพอเข้าใจ
ครั้งหนึ่งเราเคยนั่งเรียนอ่านเขียนด้วยกันภาพเหล่านั้นยังจำไม่เคยเลือน เพื่อนฉันที่คอยปลุกกันไปเรียนแม้วันนี้ต้องห่างไกลแต่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิมเดินบนทางที่มีเพื่อนร่วมทางไม่หวั่นกลัวสิ่งใดๆเรากระทำด้วยความจริงใจหากจำเป็นต้องแยกย้ายและห่างไกลสักเท่าไรสุดท้ายสักวัน เราจะวนมาพบกันจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกัน
ตลอดจะเก็บเป็นความทรงจำที่แสนดีที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เรียนด้วยกันที่ตรงนี้อ้อเยี่ยสนิทกันเรารู้จักมาสิบปีกินข้าวก็กินด้วยกันไม่เคยห่างกันเลยสักนาทีอยู่ไหนก็มีมึงตลอดวันไหนที่ผิดพลาดก็ยังมีมึงที่คอยปลอบกูเนี่ยสำหรับมึงมีค่ามากกว่าเงินเดือนนี่แหละที่กูเรียกกันว่าเพื่อน
ทะเลาะกันในบางครั้ง เราไม่เคยเลิกเป็นเพื่อนกันสุดท้ายเราต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจให้เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจให้เข้าใจใช้เวลาไม่นานพอรู้ใจเพราะนี่คือจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น เพื่อนกันตลอดเพื่อนฉันเราเพื่อนกันมีปัญหาอะไรเราช่วยกันยามทุกข์เพื่อนทุกข์ ยามสุขเพื่อนสุข แม้ตัวจะจากกันแต่ใจเราไม่เคยจากกันความเป็นเพื่อนที่มีนั้นมันมากล้น ในใจฉัน จะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัวเองนะรู้ไหมเราจะเป็น เพื่อนกันจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายเก็บเป็นความทรงจำที่ดีจนกว่าชีพต้องมาลายถึงแม้อยู่ห่างกันแค่ไหนยังคงคิดถึงได้ใช่ไหมดูแลตัว เองนะรู้ไหมเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ไม่เอาไม่พร้อมไม่ไปไม่เอา
เมื่อ เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่แล้วบราเดอร์เทโอฟานนั้นได้สั่งซื้อเรือลำหนึ่งนะตั้งชื่อเรือนั้นว่า ACS เรือลำนี้เป็นเรือโดยสารที่ส่งข้ามส่งเด็กๆข้ามฟากส่งแล้วส่งอีกรุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา เรือลำนี้ได้มาจอดเทียบท่าที่อาคารยอนแมรี่ก็มีเด็กๆประมาณ สามร้อยกว่าคนได้ขึ้นเรือลำนี้นะพร้อมกับมีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องมาส่งตั้งความหวังไว้ว่านะเรือลำนี้คงจะดูแลลูกหลานเขาแล้วก็ส่งลูกหลานเขาข้ามฟากได้อย่างปลอดภัยก่อนที่เรือลำนี้จะขึ้นถึงฝั่งเด็กๆหลายคนก็คิดอยู่ในใจว่าเมื่อถึงฝั่งแล้วเนี่ยเขาจะเดินไปทางไหนแต่มีอีกหลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าเมื่อขึ้นฝั่งตัวเองจะไปทางไหนเสร็จแล้วเช้าตรู่ของวันที่เราได้รับวุฒิบัตร เรือก็มาจอดเทียบท่า
อ่าใครๆก็พูดเนาะว่าครูเนี่ยเปรียบเสมือนเรือจ้างนะคะ แต่การที่เป็นเรือจ้างเนี่ยนะคะ ในส่วนของเรือจ้างก็มีบทบาทอีกเยอะแยะ ในส่วนนี้ แต่จริงๆแล้วนะคะ การที่ส่งเด็กถึงฝั่ง ก็คือความภาคภูมิใจหนึ่งของครู
ก็คือเนื่องจากว่ามิตรเนี่ยอยู่กับเขามาสามปีนะคะก็ คือความเป็นครูอะค่ะเวลาเด็กได้ ได้ไปต่อได้มีที่เรียนต่อมันก็เหมือนเราทำหน้าที่ของเราแบบเต็มที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำหน้าที่ของเราจนถึงจนมาส่งเขาถึงชายฝั่งเหมือนครูเป็นเรือจ้างอะค่ะ วันนี้มิตรพายเรือมาพร้อมกับพวกเขาเอาพวกเขาขึ้นเรือมาด้วย แล้ววันนี้มันก็คือมันมันถึงฝั่งแล้วอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีใจ ก็คือเป็นรุ่นแรกเลยที่สอนตั้งแต่ม สี่ ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเห็นพวกเขาทุกเวลาทุกช่วงเวลาในช่วงมปลาย
นักเรียนศิลป์จีนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามค่ะของเจ็ดห้าห้าแปดเนาะก็นักเรียนน่ารักตั้งแต่ม สี่ เนี่ยด้วยความที่เขายังไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเรามาเรียนที่นี่เราก็ปูพื้นฐานให้เราฝ่าฟันตั้งแต่ความยากลำบากในการเรียน อ่านออกเสียงภาษาจีนจนถึงเขียนภาษาจีนได้นะคะนักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเราเหมือนเรารักใครคนหนึ่งมากๆอ่ะแล้ววันหนึ่งเขาจะต้องเดินจากไป รู้สึกเหมือนคนอกหักเหมือนแฟนบอกเลิกแต่ก็ดีใจด้วยที่เขาได้ก้าวเดินออกไป มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เลยแต่ทั้งดีใจและเสียใจบอกไม่ถูกว่าจะรู้สึกยังไงดี
ศิลป์ญี่ปุ่นของเราปีนี้มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียนญี่ปุ่นกันตั้งแต่ห้องยังอยู่ชั้นสี่ยังไม่มีห้องญี่ปุ่นเป็นของตัวเองจนมีห้องญี่ปุ่นเป็นของตัวเองใจหายเนาะคืออยู่กันมาสามปีคือเจอกันเกือบทุกวันแล้วแบบคือศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องบอกว่าอาทิตย์หนึ่งเรียนด้วยกันแปดชั่วโมงการที่แบบจะไม่ได้เจอกันแล้วมิตรก็รู้สึกว่าใจหายแล้วก็ค่อนข้างผูกพันกับรุ่นนี้นะคะ
สวัสดีค่ะนะคะมหกรุ่น อะไรนะห้า ครูขอไปขอไปครูลืมจริงๆเจ็ดห้าห้าแปด ครูก็มีหน้าที่แค่นี้แหละส่งเขาให้ถึงฝั่งเหมือนกับเรือจ้างทุกๆทุกๆปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้นะเราก็ยินดีกับเด็กๆด้วยนะคะ
เด็กๆก็เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งตอนนี้ก็คือต้นไม้ที่โตละตอนนี้กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตมาสเตอร์อยากเห็น ผลส้มอยากเห็นผลแอปเปิลที่น่ากินนะครับแล้วก็มีความสดใสแล้วก็เจริญเติบโตและพร้อมที่จะเป็นผลผลิตต่อไปให้กับโรงเรียน Assumption Sriracha ด้วยครับ ขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคนที่ต้องบอกว่าให้โอกาสกับโรงเรียน Assumption Sriracha และเช่นเดียวกันครับโอกาสนี้คุณครูทุกท่านที่มอบให้ทั้งความรู้และก็ความรักนะครับเราหวังว่านักเรียนจะได้เจริญเติบโตแล้วก็เป็นเด็กดีในสังคมต่อไปครับ
เติบโตในสิ่งที่หนูอยากจะเป็น เดินทุกๆก้าวอย่างมั่นคงสวยงาม แล้วก็วันใดวันหนึ่งนะ ที่หนูโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ อาจจะมีผิดหวังบ้าง เสียใจบ้าง อยากให้รู้ว่าทุกข์ใจเมื่อไหร่ เหงาใจเมื่อไหร่ ให้กลับมาบ้านเรา ที่นี่คือพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ที่ไร้หลังคา แต่เป็นพื้นที่ที่อบอุ่นมากที่สุดแน่นอนค่ะ
ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานมาที่นี่ก็ปีนี้ก็ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ละนะครับ ก็สมัยแรก ๆเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าที่นี่แหละนะครับที่ใช่เลย เพราะว่า สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Assumption Sriracha ก็คือในเรื่องของการรักกันของศิษย์เก่านะครับ การรักกันการช่วยเหลือกัน
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่น่ารักมากนะคะ ก็สอนกันมาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ ก็ประทับใจเด็กๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจบกันไปเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
I wish everyone uh, good luck for your university studies.
I just want to say thank you for everything and I wish you the best.
รู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าเราเห็นพัฒนาการตั้งแต่เด็กมาเรื่อยๆจนกระทั่งม หก แล้วเป็นวัยที่เริ่มเริ่มที่จะโตพอที่จะเข้าสู่สังคมของผู้ใหญ่แล้วค่ะก็จะขออวยพรให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะที่เราจะได้ก้าวไปสู่สังคมอีก step หนึ่งสังคมสังคมที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะได้เจอคนที่หลากหลายขึ้นขอให้เรียนเต็มที่เล่นเต็มที่ใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยให้คุ้มมากที่สุดค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนระดับปริญญาตรีทุกๆคนนะครับ
รุ่นนี้มาสเตอร์จริงๆแล้วเราเราเซอร์ถือว่าเราเป็นคู่กันได้ไหมเพราะว่าเราเจอกันเนี่ยนะก็มสองนะครับเป็นครั้งแรกเลยเซอร์ที่เซอร์ได้ขึ้นมสองมัธยมนะครับก็เราเจอกันทีก็ตอนมสี่สุดท้ายแล้วเซอร์ก็มาส่งพวกเราตอนมหก มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ที่ที่ได้เจอพวกเราครั้งแรกตอนมัธยมต้นเนาะแล้วก็มาส่งส่งพวกเราจบปีการศึกษานะในในมัธยมปลายก็คือมหกอีกทีหนึ่ง
จากนี้ไปเนี่ย ก็ไม่มีครูที่จะมาคอยดึงเราดุเรานู่นนี่นั่นเราแล้วนะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจทำนะคะในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ผมขอขอบคุณในฐานะที่เป็นสตาฟนะขอบคุณขอบคุณเด็กๆที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันขอบคุณมิตรไมตรี กำลังใจ รอยยิ้มซึ่งมีให้กัน และพวกเรานะครับอย่าลืมเรือที่เราโดยสารมาการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่บรรดาสตาฟหรือการเรียนรู้กับเพื่อนๆมันเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องไปใช้ ในชีวิตประจำวันในภายภาคหน้าต่อไป
โชคดีค่ะทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ
โชคดีทุกคนนะคะ แล้วไว้มาเยี่ยมบ้างนะ
นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หกรุ่นเจ็ดห้าห้าแปดที่น่ารักทุกคน เราจบแล้วนะครับ จบในสถาบันที่มีความเป็นพี่เป็นน้องกัน ระหว่างรุ่น ตลอด รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ พวกเราจบ Assumption Sriracha และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ Assumption Sriracha ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอให้โชคดีทุกคน
ผมเชื่อมั่นว่าโรงเรียนอาสสัมเนี่ยได้ปลูกฝังแล้วก็ได้ทำให้พวกเราเนี่ยแน่นแฟ้นเป็นรุ่นที่ไม่ขาดแน่นอนผมเชื่อมั่นว่าต่อต่อไปนี่รุ่นพวกเราเนี่ยแข็งแรงแน่นอนครับอยากให้ทุกคนรักกันแบบนี้เป็นนานๆเลยครับเจ็ดห้าห้าแปดครับ
ตามสบายครับ
ที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้ข้างในความหมายซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ว้าวเกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้เจอแล้ว